ฟังชัดๆเงินกู้1ล้านล้านบาททำไมให้คนละครึ่ง 3,500 ทำไมหลอกเฟส1ต้องใช้ให้หมดก่อนสิ้นปี สวัสดีครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time ประจำวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับคลิปนี้สืบเนื่องมาจากความสงสัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ได้ 3,500 บาทแล้วทำไมเฟส 1 ถึงให้เพิ่มเพียงแค่ 500 บาททั้งที่มีระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยเกือบ 6 เดือนเลยนะครับจำนวนเงินเท่ากันที่ 3,500 บาทแต่ระยะเวลาการใช้เงินทำไมไม่เท่ากัน หลายท่านสงสัยใช่ไหมครับ ในส่วนของผมเองผมไม่ได้สงสัยอะไรมากมายนะครับเพราะรู้ว่าสถานภาพหรือว่าสถานะทางการเงินของรัฐบาลหรือของกระทรวงการคลังเนี่ยมันไม่ได้มีเสถียรภาพคล่องที่มากพอที่ต้องให้ที่ต้องแจกก็เพราะว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ถ้าไม่ให้เลยมันก็จะโดนด่าหนักเพราะฉะนั้นให้ น้อยดีกว่าไม่ให้เลยนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่ารัฐกำลังทำภายใต้วงเงินที่มันมีขีดจำกัดหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันจะมีขีดจำกัดได้ยังไงก็ในเมื่อคุณมีพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเล่าผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการคลังเองนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ในฐานะรัฐมนตรี นายพรชัยธีระเวชในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง รวมถึงโฆษกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งว่า เงินที่เอามาจัดโครงการนี้เนี่ยมันมาจากพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านบาท มันเหลืออยู่ประมาณ4แสนล้านบาทและหลังจากจ่ายเฟสแรกไปแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ2แสนล้านบาทซึ่งเขาก็เอามาต่ออายุเฟส2เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีวงเงินอยู่ เหลืออยู่ประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ2แสนล้านบาทและ เขาเอามาต่ออายุเฟส2เพราะว่าโครงการคนละครึ่งได้รับผลตอบรับจากภาคประชาชนและภาค ธุรกิจร้านค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นอย่างมาก จนเป็นที่มาของการเคาะอนุมัติ คนละครึ่งเฟส2โดยสบส.ซึ่งจะต้องรอเข้าอนุคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ของสภาพัฒน์ก่อนที่จะชงเข้าครม.ในโอกาสต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมมาคิดตามกันง่ายๆนะครับเอาแบบประชาชนคนธรรมดาตาสีตาสาคุยกันนี่แหละนะครับไม่ต้องเอาหลักวิชาการอะไรมาพูดกันเยอะเฟสแรกของคนละครึ่งมีกรอบอยู่ที่10ล้านคน นะครับได้ไปแล้ว 3,000 รัฐเพิ่มให้อีก500หลังปีใหม่เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมก็รวมเป็น 3,500 และ เฟส 2จะเพิ่มมาในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยอีก5ล้านคน รวมแล้วทั้งเฟส 1 เฟส 2ที่จะอยู่ในโครงการคนละครึ่งก็คือ15ล้านคน เราลองเอาจำนวน15ล้านคนคูณจำนวนเงิน 3,500 บาทดูสิครับก็จะตกประมาณ 52,000 กว่าล้านบาท ถ้าผมคำนวณผิดขออภัยอยู่ประมาณนี้กับภายใต้วงเงินจำกัดที่กระทรวงการคลังบอกว่าเหลือประมาณ 200,000 ล้านบาทที่จะเอามาจัดแล้วก็ต่ออายุ คนละครึ่งเฟส2แล้วทีนี้ หลายคนก็สงสัยว่าเอ้าแล้วเงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยมันหายไปไหนหมด ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยรัฐไม่ได้กู้มาทีเดียวทั้ง1ล้านล้านบาทแต่มันจะเป็นการทยอยกู้นะครับจากแหล่งเงินกู้ภายในประเทศบ้างแหล่งเงินกู้ในภูมิภาคเอเชียบ้างแหล่งเงินกู้ ในภูมิภาคระดับโลกบ้างนะครับก็คือรัฐมอบอำนาจให้กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการกู้โดยกู้ในนามของรัฐบาลแล้วทีนี้เมื่อมันไม่สามารถกู้ได้ทีเดียว1ล้านล้านบาทมันก็จะต้องใช้วิธีการทยอยกู้ ไม่มีแหล่งเงินทุนที่ไหนหรอกครับก็จะมาปล่อยกู้ตูมเดียว1ล้านล้านบาทกับจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เมื่อมันมีการทยอยกู้แล้วทุกครั้งที่กู้เราก็ลองนึกสิครับเวลาเราไปทำเรื่องกู้เงินน่ะไม่ว่ากับสถาบันการเงินใดๆก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้เงินในทันที กับภาคประชาชนบางทีต้องรออนุมัติอาทิตย์หนึ่ง1เดือน2เดือน3เดือนแต่นี่มันระดับประเทศมันจะต้องมีขั้นตอนมีวิธีการเซ็นสัญญากันแล้วก็ต้องรอไม่ใช่ว่าได้เงินมาทันทีนี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้หลายคนไม่มีใครมาพูดหรอกครับแต่ในฐานะผมประชาชนคนหนึ่งผมคิดว่ามันจะต้องออกมาในรูปแบบนี้เพราะนั้นรัฐเขาอยากจะแจกอะไรเขาก็แจกอยู่แล้วเพราะอย่างน้อยที่สุดการแจกเงินมันทำให้ฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐหรือฐานเสียงหรือว่าคะแนนเสียงของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันบูมขึ้นมา แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำ ทำไมเขาถึงทำยิบยิบย่อยๆก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่า ให้น้อยดีกว่าไม่ให้แล้วทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะลืมไปหรือเปล่านะครับว่าพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยมันไม่ได้เอามาเพื่อแจก หรือเยียวยาประชาชนอย่างเดียว เขาจะแบ่งเป็น3ก้อนใหญ่ๆนะครับผมจะพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยคือ3ก้อนใหญ่ๆคือก้อนแรก เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่วนก้อนที่2ก็คือเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ เงินฟื้นฟูเศรษฐกิจคืออะไรครับก็นี่แหละครับโครงการคนละครึ่งนี่แหละ แล้วก็มาตรการอื่นๆอาจจะเป็นมาตรการการจ้างงาน นะครับตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ การส่งเสริมการจ้างงานใน ระบบประกันสังคมก็ว่ากันไปนะครับนี่คืออีกก้อนหนึ่งคือเอาไว้สำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนก้อนที่3อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่สุดที่รัฐจะต้องกันเอาไว้ก็คือเรื่องของสาธารณสุข เห็นไหมครับมี3ก้อนหลักๆคือเยียวยาประชาชนนะครับฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ สาธารณสุขก็รวมทั้งหมดนะครับการวิจัยคิดค้นวัคซีนป้องกันการตรวจการคัดกรอง ต่างๆนานาเหล่านี้ คือสิ่งที่มันอยู่ในเงินก้อนเดียวกันคือพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเวลามีผู้สื่อข่าวไปถามเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นโฆษกรองโฆษกของรัฐบาลนะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง มักจะได้รับคำตอบในเชิงทำนองว่าพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนะครับแม้ว่าจะให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้ก็จริง คิดค้นโครงการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาทุกภาคส่วนก็จริงแต่สุดท้ายแล้วมักจะมีคำตอบแบบเชิงวิชาการว่า รัฐจะต้องพิจารณาจะต้องกลั่นกรองเพื่อให้มันเป็นไปตาม กฎหมายการใช้เงิน หรือจะบอกประชาชนว่าจะให้รัฐจ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้จะให้รัฐจ่ายอยากจะจ่ายอะไรก็จ่ายไม่ได้ประมาณนี้ทีนี้ท่านผู้ชมพอจะเห็นภาพไหมครับว่าทำไมโครงการคนละครึ่ง เขาถึงให้ คนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟส1แล้วเนี่ยเพิ่มอีกเพียงแค่500อันดับแรกเลยนะครับก็คือเอาเกณฑ์การได้เงินแบบเท่าเทียมมาว่ากันก่อนคือ 3,500 บาททั้งเฟส1และเฟส2แม้ว่าเฟส1จะมีระยะเวลาการใช้เงินมากกว่าเฟส2ก็ตาม และที่ประชาชนเสียความรู้สึกมากก็คือรัฐ ออกมาพูดเองว่าคนที่จะได้รับเฟส2คุณจะต้องใช้เงิน 3,000 บาทให้หมดภายใน 31 ธันวาคมนี่แหละครับที่มันคาใจประชาชนเหลือเกินว่าในเมื่อคุณรู้ทั้งรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าจะมีโครงการประมาณนี้ออกมาทำไมถึงมีการให้ข่าวในลักษณะว่าเร่งให้ประชาชนใช้เงินถ้าถามความคิดเห็นผมนะครับโครงการนี้มันคือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่รัฐจะออกมาพูดในเชิงเป็นจิตวิทยาเพื่อเร่งให้ประชาชนเนี่ยไปใช้จ่าย เข้าใจไหมครับเขาต้องการให้เราไปใช้จ่ายเขาไม่ต้องการให้เราดึงเชงถ้ารัฐออกมาบอกว่าอ๋อคนที่ได้ในเฟสแรกไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายใน31ธันวาหรอกสามารถเอาไปยืดขยายต่อเอาไปใช้ต่อในเฟส2เลยก็ได้มันก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยดีเลย์หรือว่าชะลอการใช้เงินลงซึ่งนั่นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็จะไม่ได้ตามเป้าที่รัฐกำหนดท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับโครงการนี้มันออกมาครั้งแรกรัฐบอกว่า คนละครึ่งให้ประชาชนเนี่ย 3,000 รัฐช่วยอีก 3,000 รวมแล้วกรอบ10ล้านคนก็คือประชาชน 30,000 ล้านบาทรัฐอีก 30,000 ล้านบาทเขาต้องการให้มีเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของไทยเนี่ย 60,000 ล้านบาทภายในไตรมาสสุดท้ายของปี 63 นี้ มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะออกมาพูดเสียเอง จึงเป็นที่มาครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านผู้ชมดูข่าวทางช่อง YouTube หรือทางไหนก็ตาม ให้รอทุกอย่างมันชัดเจนเสียก่อนแล้วค่อยเชื่อในสิ่งที่เขาพาดหัวข่าวแล้วค่อยเชื่อในสิ่งที่เขารายงานเพราะบางช่องก็ไม่ได้มีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนและอย่าลืมนะครับในช่วงวันที่2ธันวาคมผมก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของไทยหลายๆสำนักที่มีเว็บไซต์ทางออนไลน์เป็นของตัวเองมีการลงข่าวประโคมข่าวว่าโครงการคนละครึ่งเฟส2จะได้คนละ 4,500 บาท แต่พอตกบ่ายมาหน้าหงายกันเป็นแถบครับเหลือ 1,500 ผมไม่รู้ว่าข่าวนี้มันออกมาอย่างไงก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็คือการใช้วิจารณญาณการใช้สติในการเสพข่าวทางโลกออนไลน์แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงเรื่องของบำนาญของผู้สูงอายุว่าโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้เนี่ยมันยากนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยมีสภาพคล่องที่ไม่ดีมีเสถียรภาพทางการเงินที่ต้องบอกว่าไม่ดี ส่วนจะไม่ดีขนาดไหนถึงขั้นป่วยถึงขั้นอาการหนักหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบไม่อยากจะลงลึกรายละเอียดก็สืบเนื่องมาจนถึงคลิปนี้ที่ผมเอามาพูดต่อเนื่องว่าทำไมโครงการคนละครึ่งมันถึงได้ประมาณนี้มีเหตุมีปัจจัยอะไรสุดท้ายแล้วหลักใหญ่ใจความไม่ใช่ว่ารัฐพูดอะไรแล้วเราจะเชื่อทั้งหมดผมเคยยืนยันและก็พูดมาตลอดและก็จะพูดไปตลอดว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่รัฐบอกทั้งหมดแต่จงดูว่ารัฐเขาทำตามที่เขาพูดได้หรือไม่อย่าลืมครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันออกไปกดไลค์กันออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่ยังไม่เข้าใจและยังหลงผิดในการเสพข่าวออนไลน์อยู่แล้วพบกับการรายงานข่าวกับ Anews Time ได้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ